เย็นเนี่ยไข่เจียวจ้า นี่มีอาหารอย่างเดียวจ้ะ เจียวไข่ค่ะ สูตรยายอนี่ ไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆ จ้ะ กับข้าวอย่างเดียวจ้ะ มื้อนี้ค่ะ มีเท่านี้ละค่ะ กับข้าวอย่างเดียวจ้า ไข่เจียวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวนี่ <laughs> สิ้นเดือนก็นี่มีไข่เจียวนี่แหละค่ะ <laughs> เมนูสิ้นเดือน เมนูสิ้นเดือนค่ะ ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวจ้า โอ้ ใส่น้ำมันหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันหลายด้วยค่ะ อึ๊บ โอ้ เจียวหอมๆ จ้า โอ้ คือบ่เป็นแผ่นเนาะบัดพี่น้องเอ้ย คือเป็นแผ่นดีนะ โอ้ย หอมหอม ไข่เจียวหอมๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ไข่เจียวอย่างเดียวค่ะ วันนี้มีไข่เจียวอย่างเดียวจ้า กลับไปก่อน โอ้ <laughs> กลับเลยพี่น้อง โอ้ หอม หอมพี่น้อง หอม โอ้ โอ้ย คือบ่งามนะบัดเนาะ